ศิลปินให้มาที่เบรฟเบรฟไปที่บาฮุโกศิลปินอีกรอบหนึ่งจะโดนลุมสาวเอาแล้วแล้วแล้วแจกเลยโอ้โห
โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว จบเลย
บาคุโกบอกส้มหล่นแบบนี้ก็ไม่มีพลาดสิครับ
อือหือส้มหล่นก็เก็บสบายๆครับบาคุโกคือจังหวะเคลียร์น่าจะ น่าจะสื่อสารกันไม่ดีครับมันไปชนกันเองครับเรียบร้อยเลย
โอ้บาคุโกก็อุทานว่าโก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 เลยครับโอ้แต่ฝั่งประจวบบอกไม่โกครับเครียดครับ
โอ้ โอ้แต่ปีนี้มีปัญหาจริงนะโมบายนะ
ครับ แล้วดูมาอีกแล้วจังหวะนี้ศิลปิน
เอา เอา
ไหลมาเบฟเบฟเบฟยิงหลอดม่วงโอ้โหต้องปัดเลยแล้วเป็นเตะมุมของนครปฐมโอกาสง้างเน่งๆยังไม่มาเลยครับให้มาการตองการตองพลิกได้ลานิวมาแล้วการตองไหลมาอาเบอร์นาบิว
อือหื อ อืม ท้ายครึ่งแรก เอาประตูท่าเป็น สองศูนย์ เกมมันจะเปลี่ยน
อุ้ยต้องปัดครับต้องปัดครับการยิงของนครปฐม
เราต้องเอาบอลขึ้นหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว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 แล้วแล้วโอ้โห
โอ้โห อ้าวอ้าว
อ้าวแล้วเรียบร้อ
โอ้โห
ย
เคลียร์ดีตลอดทั้งเกม
โอ้ โห
โอ้โหคราวนี้เคลียร์ตรงไหนก็ได้
โอ้โห
ที่ไม่ใช่ตรงนั้นครับ โอ้โห้
โอ คาราเว่อยู่คอนถมแล้วหลุดเดียวหลุดเดียวเอาเซฟโอ้โห
โอ้โห สิทธาสั้นๆมาลูกนี้ทาเดลี่ไทรี่มีเพื่อนวิ่งแลบและยิงเร็วอีกแล้วครับติดเซฟ
โอ้โห บอลกลางอากาศฟาบินโยมงแล้วลาดิว ไม่ไม่ตรงกรอบเฉยเลย
โอ้โอกาสยิงถือว่ามีทั้งคู่ครับนครปฐมยิงติดเซฟส่วนนี้ยิงหลุดไปเองครับเอเคดากอน อู้ใช้หม่งตั้งแบบโอ้โหแล้วมันมาเข้าเหลี่ยมพอดีครับเราซ้าย
เอาจังหวะนี้ไหลมาของประจวบเอเคดาก็ติดเซฟซ้ำไม่ได้
นี่แต่โอ้โหซ้ำไม่ได้เอาครับ
ธิติพันธ์กระชากช่องมีช่องมีเฉดแล้วหยอดมาแล้วฟาบิน
หลุด หลุด หลุดโอ้โห
โย
ติดเซฟ
อีละเฟยและอีละวาขึ้นมาจังหวะนี้มาที่จังหวะนี้แล้วพี่เออ
โอ้โหชื่อชื่อไม่ต้องผวนพ่อ
ลานงแล้วก็ลานิวลานงแล้วก็ลานิวใกล้บ้านมาลานิวลานิวเข้าซ้ายลานิวเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้ย
โอ้โห ที่มันจะสวบมันจะสวบเหลือเกินครับหลอดม่วงมาแล้วครับรวกครั้งแรกครับเอเคดดดดดราก้อน
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ของลานิวซานตาน่า
โอ้โหนี่มันไอ้ลูกเนี้ยมันสวบยากมากนะเพราะมันพื้นที่ไม่มีครับ
ครับ
โอ้แต่มันสวบเลยครับ
โอ้โหยิงดุจริงๆครับซ้ายคมๆครับ stunning shot ครับ โอ้โหลานิวขึงไปขึงมาเข้าซ้ายแล้วเล็งเหลี่ยมถนัดกดเต็มข้อครับ
โอ้โห เวลามันยังพอมีแต่ปัญหาคือต้องพาบอลขึ้นหน้ามากกว่านี้ให้ได้ครับ เอ ที เซเว่น แล้วเปิดยาวมาสู้กันตรงนี้ โอ้
เฮ้ยโอ้โห เกือบไปครับมาจังหวะเทียนี่ครับ รับบอลครับโฟกัสเทียนี่เดี๋ยวดูครับบอลแรกเนี่ยเหลี่ยมมันอาจจะไม่มีแล้วแต่ว่าหมุนตัวยิงแล้วโอ้โหเกือบเสียบเสาเหมือนกันนะครับ
อืม นี่เพิ่งลงมาเองนะ ธิติพันธ์ธิติพันธ์แล้ววนมารับโอ้โหอ้าวและอย่างนี้
นี่ครับ อ้าวไปเสียบอล เรียบร้อย
ทาเดลี่ทาเดลี่ช้าหน่อยอร่อยไหมช้าหน่อยอร่อยไม่อร่อยวะเฮ้ย
โอ้ ย โอกาสทองฝังเพชรฝังโพยฝังหยกฝังลูกนิมิต
โอ้ โห
บาลอสทาเดลี่ขยี้มาคนเดียวก่อนจะเลี้ยวยิงบอลแต่ไม่ตรงกรอบเฉยเลยโอ้โห
คืออันเนี้ยเขาเลี้ยงมาเพื่อเขายิงเองเลยนะ
ครับ
ต้องต้องแย่งให้ได้ต้องแย่งให้ได้เปิดยามโอ้โห
มุมธงไหมมุมธงไหมมุมธงมุมธงดูโอ้โหวนหนึ่งวนวนกลับเดี๋ยววนกลับเดี๋ยวมันวนกลับเดี๋ยวมันวนกลับได้ไงเดี๋ยวมันวนกลับเออเดี๋ยวมันวนกลับบอกแล้วเดี๋ยวมันวนกลับเออแล้วก็
โอ้โห นี่ครับ แล้วก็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 โอ้
ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วครบแล้ว แล้วก็เป่าไม่เป่าเป่าไม่เป่าแล้วก็เป่าไม่เป่าเป่าเถอะอ่ะกูขอร้องเตะทิ้งเลยไอ้ฮะ เรียบร้อยโอ้โห